ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ หงเป่าสือนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ 2 นะครับ เป็นแปลงที่ 2 มีทั้งหมด 95 ต้นนะครับ 95 ต้น อันนี้ก็ห่อไปเรื่อยๆ นะครับ มีแถวนี้นะครับ แถวนี้นี่เป็นแถวที่มันบ่ค่อยถึกแดดนะครับ แถวแรกนะครับ บ่ค่อยถึกแดด มันก็เลยเป็นจั่งซี้นะครับ มันก็สิต้นน้อยนะครับ ซ้ากว่าหมู่นะครับ อายุส่ำกันกับซุมนี้นะครับ อายุส่ำกันเลย <coughs> นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ ผมก็ห่อไปเรื่อยๆ นะครับ ห่อไปเรื่อยๆ ก็อายุน่าจะราวๆ เกือบปีแล้วละมั้งนะครับ เดือนนี้เดือนอันนั้นนะครับ เดือนไอ้มีนานะครับ ก็คือเกือบปีละนะครับ ก็รวมๆ แล้วเกือบปีแล้ว ก็ถือว่าช้าอยู่นะครับ ลำต้นก็ค่อนข้างน้อยนะครับ มันก็ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าไอ้ช่วงหนึ่งปุ๋ยคอกขาดนะครับ ขาดนะครับ มันก็เลยค่อนข้างช้านะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งห่อไปนะครับ ห่อเสร็จนะครับ นี่กำลังหดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ หดอยู่นะครับ นี่เป็นหัวปีกผีเสื้อนะครับ ใช้เป็นหัวปีกผีเสื้อคว่ำนะครับ คว่ำกับหงายขึ้นนะครับ ให้มันกระเด็นไปนะครับ นี่ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ตอนนี้กำลังหดอยู่นะครับ ใช้เวลารดนะครับ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ แต่สิแบ่งเป็นชุดๆ ไปนะครับ ผมเริ่มหดประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ เสร็จทีหนึ่งก็ประมาณ 11 โมงนะครับ หมดนานะครับ ใส่ปั๊มตัวเดียวนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็วาล์ว ใส่วาล์วปิดเปิดนะครับ เพื่อที่จะเปิดให้ทางน้ำไปตามที่เฮาต้องการนะครับ ที่เฮาคิดไว้นะ เปิดไว้นะครับ แต่ระยะจากปั๊มของผมตอนนี้ก็อยู่ราวๆ 100 เมตรนะครับ ใกล้สุดก็ประมาณเกือบ 200 เมตรนะครับ ใกล้สุดก็เอาสายนะครับ ทดสายลงเรื่อยๆ นะครับ นี่เพิ่งไอ้นี่ซุมห่อไปแล้วนะครับ มันก็สิมี มันหน่วยทันใหญ่นะครับ ผมเก็บกินไปหลายแล้วคือกันนะครับ ก็ค่อยกินทันได้พอขายนะครับ ผมซุมใหญ่ก่อน ก็มันมีซุมใหญ่ก่อน แล้วก็ซุมใหญ่ซ้านะครับ ใบขาวๆ นี่ ซุมกระดาษขาวๆ ซุมนี้เพิ่งห่อนะครับ ซุมใดทันกระดาษทันได้ถึกน้ำนะครับ ซุมเพิ่งห่อมื้อนี้นะครับ เพิ่งห่อ เพราะว่าแล้วแต่ต้นนะครับ แล้วแต่ต้นมันก็สิเป็นบ่ส่ำกันนะครับ เพิ่งดอก ดอกก็เพิ่งขึ้นมานะครับ ดอกก็เพิ่งขึ้นมานะครับ นี่ดอกหลายนะครับ พวกดอกขึ้นมาก็มันก็สิกลายเป็นรุ่นต่อไปนะครับ มันก็สิกลายเป็นรุ่นต่อไป นี่ครับ อันนี้รุ่นนี้ก็เหลืออีก 2-3 อาทิตย์นะครับ นี่ รุ่นนี้ก็เหลืออีก 2-3 อาทิตย์นะครับ แต่อันนี้มันบ่สวยนะครับ มันบ่สวย มันก็เป็นบางหน่วยนะครับ เป็นบางลูกนะครับ บางลูกก็สวยนะครับ อันนี้เพิ่งห่อไป รุ่นต่อไปนะครับ รุ่นต่อไปก็สิเป็นซุมนี้นะครับ ดอกนะครับ เป็นรุ่นๆไป เฮ็ดเป็นรุ่นๆไป กะว่าสิเฮ็ดให้มันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้มันขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่พวกนี้ก็บานนะครับ บานก็มีร่วงนะครับ นี่เห็นบ่ ร่วง นี่ร่วงลงแล้วนะครับ นี่จับก็ร่วงเลยนะครับ ถ้าดอกมันสิร่วงนะครับ จับแล้วมันก็สิร่วงเลย บ่แม่นบ่ร่วงนะ ของผม ผมร่วงคือกันนะครับ แต่ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดให้มันร่วงหน่อยที่สุดนะครับ วิธีเฮ็ดของผมก็คือ ดอกร่วงมีอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งน้ำนะครับ สองอาหารนะครับ ธาตุอาหารในดินของผมก็สิมีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเนาะ อันใดเห็นชัดเจนนะครับ นี่ ปุ๋ยคอกนะครับ รอบๆ รอบๆโคนต้นจักหน่อย บ่ใส่โคนต้นนะครับ ออกมาประมาณไอ้ 20 เซนนะครับ 10-20 เซน 20 เซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มีปุ๋ยคอกนะครับ พยายามใส่อาหาร ปุ๋ยคอกนี่สิอิหยังกะซ่างนะครับ ปุ๋ยคอกนี่สิดีกว่าปุ๋ยเคมีหลายนะครับ อันนี้ก็รุ่นหน่วยใหญ่แล้วนะครับ กำลังเริ่มใหญ่ นี่กลายเป็นรุ่นต่อไปนะครับ ตัด แต่ทันได้พอขายนะครับ แค่พอกินอยู่ช่วงนี้ กินเจ้าของ เจ้าของอยากกิน ห่าเทื่อมันทันได้แก่นะครับ ท่านอยากกินแฮงก็เด็ดไปนะครับ นี่ผมกำลังหดน้ำอยู่นะครับ อันนี้ก็โตแล้วมั้งนี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนี่ครับ นี่มันก็ลูกที่มันสวยๆมันก็มีนะครับนะครับ ลูกที่มันสวยๆนะครับ สวยๆมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาห่อนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับเฮาห่อเนาะ ถ้ามันสวยไปแต่น้อยแล้วมันก็สวยไปนะครับ ขึ้นอยู่กับเฮาเลือกนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้กับมัน ผมก็ยังเรียนรู้อยู่เลยนะครับ ผมก็ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ <coughs> มันเรียนรู้บ่จบไหมครับ การเกษตรนะครับ นี่ อันนี้ก็หน่วยใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับ เดี๋ยวก็สิค่อยๆฮู้จักนิสัยมันเองนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวครับ จะแกะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เห็นว่าสวยงามเลยนะครับ มีนะครับ หน่วยนี้เป็นจั่งใด หน่วยนี้นี่เพลี้ยนะครับ ขาดหมด นี่เพลี้ยกินนะครับ แต่ว่ากินได้นะครับ นี่ เห็นปะ แต่ว่ากินได้นะครับ กินได้ปกติ บ่เน่าบ่หยังนะครับ เป็นแค่ผิวเปลือก เป็นแค่ผิวเปลือกภายนอกซื่อๆนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ผิวเปลือกภายนอกที่มันเป็นสี แต่เฮาเอาปอกเปลือกออกนะครับ มันก็หวานคือเก่าด้านในนะครับ หวานคือเก่านะครับ พยายามเน้นอาหารนะครับ ธาตุอาหารผมใส่ปุ๋ยเคมีผมก็ใส่สูตร 15นะครับ สูตร 15ใส่สูตร 15บางเทื่อถ้ามีเงิน <laughs> ใส่สูตร 16นะครับเพราะมันแพงต่างกัน500นะครับ400กว่าบาทเกือบ500นะครับปุ๋ยเคมีนะครับ15กับ16นะครับมันก็แล้วแต่ยี่ห้อนำเนาะ อันนี้เป็นแปลงที่2นะครับตอนนี้ปลูกแล้วรูราวๆ350ต้นนะครับมีประมาณ1 2 3 4 5 5แปลงนะครับมี5แปลงพื้นที่6ไร่นี่นะครับผมขยายนะครับ แปลงแรกนะครับ แปลงแรกก็ ตอนนี้ก็ห่อคือกันนะครับห่อพร้อมๆกันไปกับรุ่นนี้นะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปตอนนี้ผมก็สิพยายามเปลี่ยนนะครับ ค่อยๆแต่งกิ่งไปนำนะครับ ไอ้กิ่งใดมันยาวมันใหญ่จังซี่เฮาก็สิค่อยๆแต่งออกนะครับ ส่วนกิ่งตอนน่ะ ประมาณพฤษภานะครับน่าจะได้นะครับเพราะว่าไอ้ สิตัดก็ประมาณเมษานะครับหลังจากตัดแล้วก็สิ เอาลงถุงดำนะครับ นี่เอาใส่ปุ๋ยรอบๆนะครับบริเวณรอบๆนี่ อันนี้มันก็สิกระจายไปเรื่อยๆของมันนะครับน้ำใส่เวลาประมาณ15 ถึง 20 นาทีนะครับผมก็ หลักๆก็อยู่ประมาณ15 นาทีนะครับ แล้วแต่ ดินโอ้แล้วแต่น้ำนะครับถ้ามันพุ่งแห้งสินะครับผมเปิดแต่เช้านะครับ เริ่มเปิดประมาณ 8:30 นเนาะของผมเปิดได้นะครับ จังน้ำมันจังสิพุ่งดีนะครับอีกอย่างหนึ่งของผมมันอยู่ไกลนะครับ ปั๊มตอนนี้บ่ได้ยินเสียงปั๊มแล้วนะครับออกมาฮอตพีบ่ได้ยินเสียงปั๊มนะครับ เปิดเป็นชุดเป็นชุดไป นะครับ หดไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็ย่างเบิ้งนะครับเปิดหดน้ำเฮาก็ย่างเบิ้งนะครับ นี่ห่ออันนี้พึ่งห่อนะครับอันนี้ห่อก้อนอันนี้เบิ้งกระสีกระดาษนะครับถ้ามันถือน้ำแล้วมันก็สิเปลี่ยนสีไป นะครับกระดาษซุ่มนี้ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝรั่งไส้แดงนะครับแดดออกแล้ว8 โมงกว่านะครับ8 โมงสิ9 โมงแล้วนะครับ เอามีต้นหักนะครับ ซ่อมแปลงนี่95ต้นซ่อมอยู่แล้วเล่า พอถึง10ต้นมั้งครับนะครับ ซ่อมนะที่เอามาซ่อมนะครับแต่ว่าที่บ่ซ่อมเนี่ยมีอยู่ ที่มันถึกตัดหักนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับต้นที่โดนเครื่องตัดหญ้านะครับโดนเครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ ตัดขาดเลยนะครับ มีอยู่ ต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งลมพัดหักเกือบจำโค่นนะครับหักเกือบจำโค่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับอันนี้คือต้นที่โดนตัดนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่มีห้อยตัดอยู่นี่ครับ นะครับห้อยตัดนะครับเดี๋ยวมันก็สิแตกขึ้นมาพอแตกขึ้นมาผมก็เด็ดยอดนะครับเด็ดยอดมันก็สิกระจายของมันออกไปเรื่อยนะครับแตกกิ่งแตกสาขาเป็นภูมิขึ้นมาเรื่อยๆเราต้องรอเวลาจักหน่อยนะครับเนี่ย เพราะว่างานนี้ออกงามงามเลยนะครับ นะครับ แตกออกงามเลยนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พี้ แตกขึ้นมานะครับ ขึ้นเฮาเด็ดยอดนะครับ ระยะหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง ลมพัดหักนะครับ อีกหนึ่งลมพัดหัก หักจนว่าจำโคนนะครับ เกือบจำโคน เหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ บ่ถึงคืบดอกว่านะครับ มันก็ตอนนี้ผมก็รอมันขึ้น ตอนนี้มันกำลังแตกขึ้นมานะครับ เป็นกิ่งใหม่ขึ้นมาอยู่ประมาณสี่กิ่งนะครับ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างที่ต้นนี้ โดนลมพัดหักนะครับ นี่นะครับ มันหักเลยนะครับ นี่ตอมันใกล้ๆ นี่ครับ นี่กิ่งมันกำลังแตกขึ้นมาใหม่นะครับ สามสี่กิ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็เลยรอมันขึ้นมา ตอนแรกว่าสิเอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ต้นไม้เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าต้นนี่แหละนะครับ เอาไว้แต่ซ่อมนะครับ ที่อยู่ในถุงดำของผมนะ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สวนฝรั่งไส้แดงแปลงเล็กนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิอัปเดตแปลงใหญ่เบิ่งนะครับ แปลงใหญ่ให้เบิ่งมันเป็นจั่งใดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ครับ สวัสดีครับ